แม่ครับ ผมเข้าร่วมอินเทอร์เน็ต
ว่าจะผู้สาวฟังคุณอยู่ที่ใด ว่าเป็นเธอหรือใครก็ให้เมาแค่ไหนก็ไปหา
เฮ้ยใครมาทำแมพอะไรวะเนี่ย หนีออกจากเกาหลีเหนือแล้วดูมันวงรูปภาพ อะไรเนี่ยใครมันทำแมพเนี่ยโอ้ไม่เป็นไรแมพแม่งโดนเส้นกูกูชอบอันนี้เรามาอยู่ในเกาหลีเหนือโอ้โหกับระเบิด คนเกาหลีเหนือเขาตัวเตี้ยกันเหรออ๋อไม่ใช่มันหมอบอ๋อมันคานได้อ๋อกูก็นึกว่าไม่ตัวเตี้ยกูกับระเบิดมันมองง่ายอยู่นะไม่น่าเลยสวัสดีเพื่อนเราจะต้องออกจากที่นี่กัน วะ
Bang.
เอออุ้ยทำไมมีเครื่องบินตกเดี๋ยวแต่ทำไมเครื่องบินไม่ยันเล็กจังล่ะสวัสดีเพื่อนสวัสดีเวียดนาม เพื่อนใจเย็นๆใจเย็นๆเราต้องค่อยๆไปเพื่อนตรงนี้มีกับดักระเบิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงไปเอา อาร์ พี จี มาจากไหนเนี่ยกูมันวิ่งไม่เกรงใจกับระเบิดเลยกูขอให้พลาดเหยียบซะ เออทางนี้เอ้ยตรงนี้น่าจะเป็นทางออกนะอุ้ยแต่ทหารเต็มเลยอะ ฮะอะไรวะน่ะทำไมมันลอยได้อันนี้น่าจะเป็นทหารคุมชายแดนนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงปืนทำไมโอ้ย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  โอเคมันโหดร้ายมากเอาละเพื่อนนายมีบาซูก้าใช่ไหมคนนั้นอะยิงมาเลยยิงเลยยิง สวย เอาเชี่ยอะไรวะเนี่ย ฮะ เดี๋ยวทำไมกูมาเกิดบนต้นไม้อะไรวะ อะ ฮะผมเอาจริงครับผมจะต้องรอดออกไปจากที่นี่ให้ได้ใช่ไหมเพื่อน
Huh?
เฮ้ยมินเนี่ยนทำไมมินเนี่ยนอยู่เกาหลีเหนือเนี่ยมันไม่มีจริงหรอกโหมินเนี่ยนกูมี อาร์ พี จี ด้วยจัดการมาเลยมินเนี่ยนจัดการเลยมินเนี่ยนโอ้โหโอ้โห เออสวยเพื่อน nice shot รอดยังรอดรอดรอดเถอะรอดรอดรอด รอดแล้วเอ้ยมาพามาแช่แม่ที่เตลนี่เตลเนี่ยเงารอดแล้วรอดแล้วอันนี้อะไรอะรถบัสเหรอ อะ ฮะ ฮะเอ้าแล้วกูกลับมาฝั่งเดิมเอา เอาชีวิตรอดภัยพิบัติธรรมชาติ <laughs> อันนี้ไม่น่าใช่ภัยพิบัติหรือเปล่าดูจากหน้าปกแม่งมันไม่ปกติเลยวะ <laughs> มาแล้วมาแล้วสปอนบ๊อบเฮาส์นี่ไงบ้านสปอนบ๊อบ
ได้ยินเสียงแว่วดังแผ่วมาแต่ไกลไกล
อะไรเอ่ยอยู่ใต้ทะเลสปอนบ๊อบผิดแม่มึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะสึนามิขนาดยักษ์เกิดขึ้นแล้วไหนสึนามิ ว้ายโอ้ย โคตรพ่ คนแม่มึงสึนามิ คอนเสิร์ตของทาวิสสกอตโอ้ยทาวิสสกอตตรวจพบผีแล้วฮะผีอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะทำไมตายกันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะมีผีเหรอไอพวกอยู่ด้านล่างไม่ตายกันหมดเลยทำไมผมไม่ตายล่ะ เออ แคลิฟอร์เนียแคลิฟอร์เนียครับแคลิฟอร์เนียมีนกโดน time stop ไปแล้วเอาเอาแล้วทำไมกูเจ็บเนี่ยนี่กูยืนบนนกนี่กูเจ็บด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ยอะไรพายุสายโอ้เดินออกไปไม่ได้เอาไปอยู่ข้างในนี่ก็ได้เอาลูบี้จางไฮ นานิกาสกี ชักกมินนะ อะไรมาจางไฮ นานิกาสกีแม่เอาจริงเราก็ปลอดภัยเอ้ยรอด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  ลอสแองเจลิสนี่เมืองมันดูโง่ขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> ทำไมเมืองมันดูไม่ค่อยแข็งแรงเลยวะ พบฝู ว่าแปลกๆภัยพิบัติธรรมชาติไม่น่ามีซอมบี้หรือเปล่า อ้ารอดโอเค เฮ้ยแมคโดนัลส์อุ้ยนึกถึงตอนเด็กเลยที่มีไอ้เล่นๆอย่างเงี้ยโอ้ยอะไร เป็นไรเพื่อนรู้สึกว่าในร้านอาจจะมีการตบตีนเกิดขึ้นเรามาอยู่ข้างนอกกันดีกว่า สัตว์จากสวนสัตว์โอ้ยอะไรวะเนี่ย ทำไมสัตว์จากสวนสัตว์มันโผล่มาแล้วนะเพื่อนมึงว่าเรายืนตรงนี้เราจะปลอดภัยกันไหมโอ้โหตัวอะไรเอ้ยอย่าลากมาเฮ้ย เพนกวินเพนกวินช่วยกูด้วยเพนกวิน
เสือคุยอะไรครับอ๋อฮะโทษทีนะที่พวกกูโก
มันไม่มีจริงหรอกภัยพิบัติอะไรสัตว์หลุดออกจากสวนสัตว์เนี่ยมันไม่มีจริงหรอกตัวเขียวๆนี่คืออะไรวะ <laughs> ตลกมั้งไอ้สปริงเค็มคืออะไรวะสปริงเค็ม <laughs> มันคือเมืองเหรอหรือคืออะไรสปริงเค็มมันคืออะไรมันเค็มเค็มมันคืออะไรวะไปด้วยเพื่อนไปด้วยขับเลยเพื่อนขับเลยขับเลยบอล เออกูกูตายก็ได้โอ้โหใครมันจะไปรอดวะน้ามึงดูอะไรวะเนี่ยมันไม่ใช่ภัยพิบัติธรรมชาติแล้วเนี่ยแผนที่หลบหนีวิ จรวดอวกาศ ไม่เครื่องบินรอด้วยเครื่องบินเครื่องบินรอด้วยเย้รอดเลยเว้ย เกมกา ถูกโดนจำลองรถ <laughs> ทำไมรถมันบินได้วะน่ะทำไมรถมันบินได้วะโอ๊ยอะไรอ่ะ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยอะไรวะเนี่ยโอ๊ยอะไรวะเนี่ยโอ๊ย เสียงหายเฮ้ย เฮ้ยมึงไปยืนกลางถนนนี่มึงก็โดนชนหรอกเพื่อน ไอคนที่อยู่นอกถนนไม่เสือกโดนชนไอคนที่อยู่กลางถนนไม่โดนคืออะไรวะเฮ้ยถ้าเราอยู่ตรงป้ายเราน่าจะปลอดภัยนะเพราะว่า เออไม่ปลอดภัย นี่กูเพิ่งเกิดนะเว้ยอะไรเนี่ยโอ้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 อะไรวะนะโอ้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 เพื่อนเชื่อกูยืนอยู่เฉยๆปลอดภัย โอ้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 วันวินาศสัตว์โลกเพื่อนยืนเฉยๆตรงนี้มันอยู่ระหว่างป้ายเราไม่โดนชนแน่ เออตรงนี้มีป้ายตรงนี้มีป้ายอยู่บนนี้น่าจะปลอดภัย เออมันจะไปรอดจะละ ว้ายวัวทำไมมันมีวัวในปั๊มแล้วเนี่ยวัว ทำไมอ้ว ร้านค้ามีอะไรอ่ะคาสไตล์นี่เราสามารถเสกรถลงมาให้โดนเพื่อนได้เหรอมึงคิดว่ามึงยืนตรงนั้นมึงจะรอดเหรอเพื่อน ว้า เอาตัวรอดจากทุ่งตุ้งตุ้งตุ้งซาฮูดามันไม่มีอะไรความจริงมันไม่เคยน่ากลัวหรอกแล้วทำไมกูมี Happy Meal ด้วยเนี่ยโอ้โหไม่ใช่ Happy Meal นี่หว่า
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali.
เอ้ยมึงอย่าลากมาทางนี้ดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงอย่ามึงอย่าลากมึงจะตามมาทำไมแล้วเพื่อนเพื่อนอย่าลากมาทางนี้เพื่อนไปเออดีมากเอาเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาเอามึงมึงล่วงนะเพื่อนเอาเพื่อนมันทุงทุงทุงแล้วเนี่ยเพื่อน
Che vola e bombarda i bambini a Gaza.
ว้าย
È la moglie
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
Cappuccina.
กูโดดลงแล้วกูกูรอดแล้วใช่ไหม
Mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai
อะไรที่กูไม่เคยเห็นก็ได้เห็นเนาะอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมมัน มึงมึงดูหน้ามันดีโคตรน่ากลัวเลยอ่ะเฮ้ยอันนี้เป็นทางขึ้นทุกคน อุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยนี่มันกระบอง ตรงตรง
Tung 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 sahur.
ตรงตรงซาฮูล่ะ ว้ายเหี้ยกูมีตรงตรงตรงนะเว้ยอ่ะ
Nel deserto. Liri li lari là,
กาก
e qua e là. Liri li lari là, elefante nel deserto che cammina qua e là. Liri li lari là, elefante.
ฮะฉันมีกระบองตุงตุงตุงแล้วแกไม่รอดแน่ เออกูนี่แหละไม่รอดไอ้เหี้ยแมปกากอย่าไปเล่นมันเลย
ยังคงแต่ใช้จากเธอไม่ได้ ไม่มีเป็นเจ็บจนเขารู้ไรคงจะฉันไปเอง ดีคงจะไม่มีสิทธิ์ได้มองต้องลงรัก